สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแป้นก็อยู่ที่สถานีรถไฟคุนหมิงนะคะ วันนี้แป้นจะมาลองนั่งรถไฟจีนลาวเป็นครั้งแรกค่ะ ค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังแป้นนี้นะคะ ก็จะเป็นขบวนรถไฟสีเขียว ชื่อว่าฝูซิ่งห้าวนะคะ ซึ่งจะเดินทางจากเมืองคุนหมิง ผ่านยี่ชี แล้วก็ผ่านผูเอ๋อมาที่ สิบสอง ปันนา แล้วก็จะต่อไปประเทศลาวค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันค่ะ
你好，请注意脚下安全，欢迎乘车，请往里边走。请注意脚下安全，欢迎。
ตอนนี้นะคะเป็นก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารแล้วนะคะ สบายด
สบายีดี
ตอนนี้นะคะเป็นก็อยู่กับน้องดาวพระศุกร์นะคะ
เว้าภาษาลาวบ่เก่งปานใดนะ
อ่า学了多长时间呢？
嗯呃，有在国内学了两年，
อืม
อยู่ลาวเอ่อสี่เดือน
อืม很棒很棒เก่งมากเลยค่ะ
บ่บ่เก่งปานใด
ตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะนะคะที่เราสามารถเวลาเราทานอาหารนะคะ ก็จะใช้โต๊ะนี้นะคะก็นั่งสบายมากเลยค่ะ สีน้ำเงินสวยนะคะ แล้วก็จะมีที่รองหัวตรงนี้นะคะ เป็นดอกไม้ค่ะ เป็นลายดอกไม้ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้ตลอดเส้นทางค่ะนี่เนาะสบายมากเลยค่ะ อยากนอนแล้วอะเราก็เอนเก้าอี้ได้นะคะ หาที่เอน ปรับเอนค่ะสบายมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปันก็อยู่กับสาวสิบสองปันนานะคะ น้องเขาเป็นเน็ตไอดอลค่ะ
สุสาวสุสบายดี อินดีพี่น้องตั้งหลายมาแอวสิบสองปันนา我心情非常激动，因为我们以前都没有火车进入西双版纳嘛，今天是第一次体验。
呃，其实我们就呃中泰一家亲，对不对？
对对对
我们吃的也是差不多，我非常的喜欢你们的菜。
对，然后文化也是差不多，我也特别喜欢你们泰国的一些服装啊、服饰文化。
是是是是，你穿今天的很漂亮，
啊，这带带乐带乐
带绿，嗯，
带乐，嗯，
好好，谢谢你啊，ขอบคุณค่ะ
ยินดี
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบาร์ขายสินค้านะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขบเคี้ยวต่างๆนะคะ ป้ายนะคะก็จะมีเขียนบอกเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษรวมถึงภาษาลาวค่ะ นี่ในนี้ก็มีนี่ด้วยค่ะ Starbucks ตอนนี้นะคะพี่แป้นก็อยู่กับน้องสมแพงค่ะ น้องเขาเป็นพิธีกรของช่อง ซี อาร์ ไอ ซึ่งเป็นไอดอลของเรานะคะ
โอ้ขอบคุณครับสบายดี
สบายดีสบายด
สีบายดีท่านผู้ชมที่เคารพ
ด้านข้างของแป้นนะคะ ด้านข้างของพี่แป้นก็จะเป็นหนุ่มลาวค่ะ แนะนำตัวหน่อยจ้า
สบายดี
ค่ะชื่ออะไรคะ
อ่า สบายดี อ่าข่อยซื้ออ้ายอ่าข่อยซื้ออ้ายคนลาว ม่วนอีหลีม่วนอีหลีได้เห็น อ่า เทคโนโลยีเทคโนโลยีของรถไฟ สุดยอดเลยตัวนี้เนาะต้องได้มาต้องมาเนาะ
อ่าใครสนใจนะคะ ถ้าวันที่รถไฟฟ้าเนี่ยเปิดใช้บริการแล้วอย่าลืมมาลองกันนะคะ